ถามว่า เจตนามีลักษณะอย่างไร ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา เจตนามีลักษณะประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ เจตนาเมื่อจะบังเกิดนั้นเจตยิตะลักขณา มีลักษณะยังตนและผู้อื่นให้ตรึกตรองซึ่งอารมณ์อภิสังขารสหนะลักขณา มีลักษณะประกอบตกแต่งด้วยตนเองขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากระทำอุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร เปรียบปานดุจชายผู้หนึ่ง ตกแต่งยาพิษกินเองแล้วให้ผู้อื่นบริโภคอีก อีกประการหนึ่งได้แก่บุคคลผู้หนึ่ง กระทำอกุศล ด้วยเจตนาของตนแล้ว ยังผู้อื่นให้ตรึกตรองกระทำการอกุศลด้วย ส่วนตนที่ตรึกตรองกระทำเองก็ไปบังเกิดในทุกขติจตุราบาย ฝ่ายคนทั้งหลายที่ตรึกตรองกระทำอกุศลตาม ก็ไปทนทุกข์ในทุกขติจตุราบายด้วยกันนี่ว่าฝ่ายข้างอกุศล ทีนี้ จะว่าโดยฝ่ายข้างกุศล ได้แก่บุรุษผู้หนึ่ง ตกแต่งประกอบสัปปินวนิตน้ำผึ้งน้ำอ้อยบริโภคเข้าไปเองก็อร่อย ยังคนอื่นให้บริโภคด้วยก็อร่อยฉันใด อุปมาดังบุรุษผู้หนึ่ง ตรึกตรองกระทำซึ่งการกุศลด้วยตนเองยังไม่หนำซ้ำยังบุคคลผู้อื่นให้ตรึกตรองกระทำการกุศลด้วย ส่วนตนเองก็ไปสู่สุคติสวรรค์ ผู้อื่นซึ่งกระทำตามนั้น ก็ไปสวรรค์ด้วยฉันใด เจตนามีลักษณะตรึกเองแล้วให้ผู้อื่นตรึกด้วย และมีลักษณะแต่งตนเองดุจเปรียบมานี้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรได้ทรงฟังก็โสมนัสตรัสว่า กัลโลสิ สาธุสะพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควร เจตนาลักษณะปัญหาเป็นคำรบสิบเอ็ดจบเท่านี้